เคยไหม อุปกรณ์ในบ้านติดติดดับดับๆ จะทำความสะอาดก็ยุ่งยาก ไหนจะเสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรอีก ขอแนะนำ 3M Scotch-Contact Cleaner 1625 สเปรย์ทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกจากหน้าสัมผัสทางไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ใช้ทำความสะอาดคราบฝุ่น คราบออกไซด์ คราบสนิม และสิ่งสกปรกได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์ รีโมท แผงวงจร สมาร์ทโฟน ปลั๊กไฟ และหน้าสัมผัสทางไฟฟ้าต่างๆ ใช้ได้ทั้งภายในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม ช่วยบำรุงรักษาและยืดอายุการใช้งานให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 3M Scotch-Contact Cleaner 1625 ไม่เป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า แห้งเร็ว ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน ไม่ทิ้งคราบตกค้าง และไม่มีสาร CFC ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีใช้งาน ปิดสวิตช์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนการใช้งานทุกครั้ง ฉีดสเปรย์ 3M Scotch-Contact Cleaner 1625 ลงบนบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดให้ทั่ว รอให้น้ำยาระเหยจนแห้ง เพียงเท่านี้อุปกรณ์ของคุณจะกลับมาสะอาด และใช้งานได้เหมือนใหม่ สำหรับอุปกรณ์ที่มีพื้นผิวบอบบาง เช่น คีย์บอร์ด รีโมท หรือพื้นผิวพลาสติกบางประเภท แนะนำให้ฉีดสเปรย์ลงบนผ้าไมโครไฟเบอร์ก่อน แล้วค่อยนำมาเช็ดบริเวณที่ต้องการ เพื่อป้องกันความเสียหายต่อพื้นผิว ทดสอบจริง พิสูจน์ได้ สเปรย์ทำความสะอาดหน้าสัมผัสทางไฟฟ้าทั่วไป มักทิ้งคราบตกค้างให้เห็นชัดเจน แต่ 3M Scotch-Contact Cleaner 1625 ไม่ทิ้งคราบบนพื้นผิว ให้ความสะอาดหมดจดกว่า สะอาด แห้งเร็ว ไม่ทิ้งคราบ ต้อง 3M Scotch-Contact Cleaner 1625